สวัสดีครับพี่วนาครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ไหมแป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าวพี่วนา ได้ได้ได้ครับโอเค
สัมภาษณ์นานไหม
ไม่นานไม่นานหรือว่ายังไง
อ่าเดี๋ยวพอดีนั่งเบาๆก่อนนะ
โอเค
สัมภาษณ์ให้เขาแป๊บนึง
โอเค
อ่ะทำเริ่มมา
อ่ะก็พี่วนาเล่าเรื่องที่ไลฟ์สดให้ฟังที่เห็นเต่าที่โรงพยาบาลสุรินทร์ให้ฟังหน่อย
อ่ะเริ่มแล้วเนาะ
เออ อ่าครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเมื่อตอนกลางวันนะคะ มีญาติคนไข้ที่เขาไปเฝ้าคนไข้ที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งตอน พอหลังจากบ่ายช่วงบ่ายปุ๊บพยาบาลจะไล่ไม่ใช่ไม่ใช่ไล่ค่ะจะพยาบาลอาจจะให้ญาติคนไข้ลงมาข้างล่าง
อืม
คนไข้ก็ญาติคนไข้ก็เต็มนะคะแถวใต้ต้นไทรนะคะเยอะไปหมดเลยหลายคนมาก
อืม
เผอิญฝนตกพอดีค่ะ พอฝนตกใช่ไหมคะพอฝนตกปุ๊บฝนก็ออกพรึบทันทีเลยแล้วเต่านะคะอยู่ๆเต่าก็ออกจากต้นไทรเลย
อืม
เต่าของแท้นะคะ ตอนนี้ พอฝนตกมาจากไหนก็ไม่รู้ ฝนตกปุ๊บออกมาปั๊บเลย แต่ที่แน่ๆนะคะ ออกมาจากต้นไทรนี้นะคะนี่ต้นไทร เนี่ย ที่แน่ๆเต่าเมื่อกี้ออกมาจากต้นนี้นะคะ นี่ ไม่รู้เขาอยู่ได้ยังไงนะคะ ข้างในเนี่ย หลบฝนก่อน เขาบอกว่าหลบฝนก่อนนะคะ ตอนนี้ พญาเต่านะคะพญาเต่าออกจากต้นไทรนะคะนี่ฝนตกปุ๊บออกมาจากต้นไทรปั๊บเลย
เห็นเลยว่าออกจากต้นไทรแต่เราไปดูแล้วไม่รู้เขาอยู่ตรงไหน
เหรอ
แต่เราก็เห็นว่าเออใช่ค่ะแต่เราก็เห็นว่าเต่ามันมาจาก ตรงต้นไทร
ครับ
เราก็อ่าเราก็เลยไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ฝนมันตก ฝนมันตกแบบตกแรงรึบทีเดียวเลยนะ
อืม
อ่าแล้วทีนี้ชาวบ้านก็ต่างที่ ต่างที่จะอ่าตีเป็นตัวเลขว่าเลขอะไรอย่างนี้บางคนก็บอกว่า ขอให้ พญาเต่าช่วยคุ้มครองลูกหลานที่อยู่ในโรงพยาบาลให้หายเร็วๆ
อ๋อ
อะไรเงี้ยจะได้มาทำบุญให้พญาเต่าต่างคนก็ต่างก็พูดไปเนาะต่างคนก็ว่าอุ้ยไม่ใช่เลข ตีกันเป็นหลายตัวมากเลยนะคะทั้ง ขอเข้าไปเปิดคลิปดูแล้วกันเนาะที่เขาตีตัวเลขกันนะคะมีทั้ง
ครับ
งวดนี้หนึ่งศูนย์สี่ชัวชัว ชูคอหนึ่ง เต่าวงกลมหนึ่ง เต่าวงกลมเป็นศูนย์สี่ขานะคะสี่ขาหนึ่งศูนย์สี่ ห้ามพลาดนะคะหนึ่งศูนย์สี่งวดนี้
มีแต่คนเจ็บคนป่วยได้มามีแต่ญาติคนป่วยได้มา
เออ
เบิ่งมาแลอยู่นี่
ผู้ป่วยก็ขอให้หายเด้อว่ะ
ผู้ป่วยก็ขอให้หายให้ส่วงให้เซาเด้อ ขอให้ส่วงให้เซา ขอโชคขอลาภนำ อันเจ็บป่วยแล้วก็ให้ส่วงให้เซาแล้วก็ ขอโชคขอลาภให้ได้มี แนวต่อ ใบแหน่ เฮ็ดนาก็แห้งแห้งแห้งแล้ง เนาะ
เออ ฝนตกก็บ่ตกหนักกว่านี้แน่เนาะเออ
โอ้เต่านำโชค
เต่านำโชค
เลขอะไรนี่ เห็นไหมน่ะ
มันไผมันมัน
เก้าเก้า
เก้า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 
เก้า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 
เก้า
เพราะมันขาดต่อไปเก้าทั้งหมดเลยเก้าหกตัว แต่เขาบอกว่าห้าห้าห้า ต่อไปห้าหกตัว
ห้าเจ็ดใช่ไหม
ตาดีได้ตาร้ายเสีย เต่างอย เนื้อกระหนึ่ง
แต่ฮู้จักมาเบิ่งคนเฮ็ดพ่อวออยู่
เนื้อกระหนึ่ง เนื้อกระหนึ่ง
ตีเอาตีเอา
เนื้อกระหนึ่ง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 เออเนื้อภาษาเขมรเยอะหนึ่ง
อ่ะ
แบบสี่เจ็ด
อภิวนาพี่วนาบอกตัวเลขพอจำได้ไหม
เอ่อมีบางคนก็บอกว่าสี่เจ็ดอะค่ะ
สี่เจ็ด
แต่ถ้าให้วันนา เดาตัวเลขนะคะก็คือเต่าเต่าเราคือหนึ่งมาหนึ่งตัวเนาะ
อ่าฮะ
แล้วเต่าถ้าเขาหดหัวหดหางหดอะไรหมดก็จะเป็นเลขศูนย์
ครับ
เราก็เลยตีหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่คือก็มีสี่ขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลยตีเป็นหนึ่งศูนย์สี่บางคนก็ตีเป็นสี่เจ็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่า
แล้วหลังจากฝน
ชาวบ้านต่างก็ดีใจนะคะทุกคนต่างมาลุมดูว่าไอ้เต่ามาจากไหนจริงๆค่ะเพราะว่า
เออ
ถ้าจากสระคือเขาออกจากสระไม่ได้อยู่แล้วไม่รู้เขามาได้ยังไง
เชื่อว่ามามาจากต้นต้นไทรใช่ไหมครับ
ค่ะใช่เห็นมาออกจากต้นไทรเลยเราไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนนะคะ
อืม อืม แล้วหลังจากจากฝนตกเขาเขาไปไหนพญาเต่าอะไรเนี่ย
หลังจากฝนตกนี้เราไม่ได้ดูเพราะว่าตอนนั้นให้เขาเดินเล่นไปเรื่อยๆก็เลยไม่ได้ดูตามต่อน่าจะเข้าไปที่ต้นไทรต่อนะคะ
ที่เห็น อืม อืม ครับ โอเคโอเคครับ
บริเวณตรงนั้นก็ ชุ่มชื่นตรงนั้นมันเป็นหญ้ามีหญ้าที่เขาปลูกไว้แล้วก็หญ้าเทียมแล้วก็ต้นไม้เยอะ
อ๋อ เป็นที่ เป็นที่คนคนเอ่อเฝ้าไข้ญาติ มาเยี่ยมญาติใช่ไหมที่ตรงนั้นอ่ะ มานั่งเล่นนั่ง
ใช่ค่ะใช่คนมาเยี่ยมญาติกันคนเลยเยอะเลย แล้วฝนตกปุ๊บคนหายเราคนหายปุ๊บเต่าออกมาทันทีเลยค่ะ
เชื่อว่ามาให้โชคหรือเปล่า
พญาเต่า
เชื่อพี่วนาเชื่อว่ามาให้โชคหรือเปล่า
เราคิดว่าเขาน่าจะมาให้โชคนะคะเพราะว่า
แล้วอยู่ๆออกมา
วัดวันพันปีคนแถวนั้นบอกว่าไม่เคยเห็นพญาเต่าออกมา
อ๋อไม่เคยเห็นออกมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าน่าจะมาให้โชคกับ ทุกคนนะดูแล้ว
อืม อ๋อขอบคุณพี่วนามากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ